โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิปใบหน้า RONALDO JR นะครับในโหมด Become a Legend นะครับ หรือโหมดตำนานนะฮะ ก็ มีคนขอเข้ามาน่าจะ2หรือ3คนนะครับไม่แน่ใจเนาะ แอดก็เลยแก้ไขทรงผมให้ก่อนนะครับแล้วก็เอามาอัพลง YouTube อีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ว่างก็เลย อัพคลิปตัวนี้ให้ก่อนนะครับคลิป RONALDO JR นะฮะ ก็ใครต้องการเล่นโหมดนี้ใช้ใบหน้านี้ก็ สามารถดาวน์โหลดแล้วไปลงได้เลยนะฮะ โอเควิธีการ ลงก็ อันดับแรกแอดจะทิ้งลิงก์ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับไปดาวน์โหลดมาเนาะก็จะได้ไฟล์เวลามา1ตัวนะครับ จากนั้นได้มาแล้วนะครับให้คลิกขวา extract here นะครับแยกไฟล์ แล้วก็จะได้โฟลเดอร์ ตัวนี้มา1โฟลเดอร์นะครับ โอเค เสียงจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะวันนี้เพราะว่า จริงๆบ้านแอดอยู่ติดถนนนะฮะ จะมีเสียงรถเสียงอะไรเข้ามาแทรกเป็นระยะนะครับซึ่งวันนี้ รถวิ่งเยอะมากนะฮะโอเค เมื่อเราได้โฟลเดอร์นี้มานะครับให้เราเปิดเข้าไปเนาะหลังจากเปิดเข้าไปแล้วเราจะเจอไฟล์ CPK 1 ตัวนะครับก็คือไฟล์ใบหน้าของ Ronaldo Jr. นะฮะหลังจากนั้น ให้เรามาที่ตัวเกมนะครับคลิกขวาที่ไอคอนตัวเกมนะครับ เปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มนะฮะ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดนะ เมื่อเข้ามาที่ดาวน์โหลดแล้วให้เราทำการลาก Ronaldo Jr. มาวางในดาวน์โหลดนะครับ โอเค วางไปเลยนะฮะ หลังจากเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่ Page Professional Selector นะครับ เปิดเข้าไปเนาะจากนั้นมาที่ Tool หรือเครื่องมือนะครับ มาที่ ตัวยัดไฟล์เนาะ DP File List จากนั้นเปลี่ยนเป็น No DLC นะครับแล้วก็ ติ๊ก Ronaldo Junior นะครับอันนี้แอดลงแล้วเนาะแอดก็เลยติ๊กไว้แล้วนะครับเราติ๊กเสร็จแล้วก็ให้เรียงต่อจากไฟล์ที่14นะครับ ไฟล์พวกนี้เราจะไม่มีนะเดี๋ยวแอดจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อถึงไฟล์ที่14แล้วก็ให้ติ๊ก Ronaldo Junior นะครับหลังจากนั้นกด ยัดไฟล์เนาะ โอเค ก็พยายามดูให้จบนะครับคลิปนี้จะได้ไม่ต้องมีคำถามเนาะ เพราะว่าถ้าดูไม่จบแล้วเดี๋ยวจะต้องมีคำถามตามมาแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันนะครับ สำหรับกราฟิกเมนูนะฮะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวว่างๆจะสอนลงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปดูกันนะฮะ เข้าที่โหมดเลยกด New นะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ ให้เราทำการเลือก Original Player นะฮะ หลังจากนั้นเลือก สัญชาตินะ เลือกสัญชาติเนาะ โอเค กรณีนี้ก็คือถ้าเข้ามาแล้วหน้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ หน้ามันยังไม่ขึ้นนะ ให้เราทำการกดสามเหลี่ยมก่อนหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมกดสามเหลี่ยมหนึ่งทีใบหน้าจะมานะครับ เนาะ ก็ถ้าใครดูคลิปจบก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ถ้าใครดูไม่จบก็เดี๋ยวจะต้องมีการถามกันเกิดขึ้นนะฮะว่าทำไมมันไม่เข้าครับทำไมไม่ขึ้นครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ ตั้งค่าได้เลยครับส่วนสูงน้ำหนักอะไรประมาณนี้ น่าจะสูงประมาณ นี้เนาะ หนักก็น่าจะไม่เกิน50นะครับ โอเค ปรับได้ทุกอย่างนะครับปรับได้ทุกอย่างเนาะ ใส่รองเท้าได้อะไรได้หมดนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่ชื่อนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ